วัยพจน์ของจัตุราริยสัต์อีกในหนึ่งทรงแสดงด้วยคำว่าสักกายะภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงซึ่งสักกายะสักกายะสมุทยัยสักกายะนิโรธและสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาแก่พวกเธอเธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้นภิกษุทั้งหลาย สก,กายะเป็นอย่างไรเราควรจะกล่าวว่าได้แก่อุปทานขันห้าอุปทานขันห้าเราไหนเราอุปทานขันห้าคือรูปูป,ปาทานขันเวทนูปาทานขันสัญญูปาทานขันสังขารูปาทานขันวิญญาณูปาทานขันภิกษุทั้งหลายนี่เราเรียกว่าสก,กายะ ภิกษุทั้งหลายสักกายะสมุทัยเป็นอย่างไรเราคือตัณหาอันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีกประกอบด้วยความกำหนัดเพราะอำนาจความเพลินมีปกติทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่ตัณหาเหล่านี้คือกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสักกายสมุทยัยภิกษุทั้งหลายสักกายนิโรธเป็นอย่างไรเราคือความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือความจะละทิ้งความสลัดคืนความปล่อยความทำไม่ให้มีที่ตั้งอาศัยซึ่งตัณหานั่นแหละภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสักกายนิโรธ ภิกษุทั้งหลายสักกายะนิโรธคามิหนีปฏิปทาเป็นอย่างไรเราคือผลทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการกล่าวคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสักกายนิโรธคามิหนีปฏิปทา